สอนดาบคาตานะวันนี้จะมากับท่า สลับกิฟดาบเป็นคว่ำมือค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial ค่ะ วันนี้วานก็มาพร้อมกับดาบคาตานะของวานนะคะ ซึ่งเป็นดาบซ้อมไม่มีคมนะคะ วันนี้วานจะมาสอนท่าการ สลับกิฟดาบค่ะ จากที่เราถือแบบธรรมดานะคะ เป็นการจับดาบแบบคว่ำกริปลักษณะนี้ค่ะ เนื่องจากวานนะคะ ใช้ดาบคาตานะซ้อมเนี่ยในการโชว์ martial art นะคะ ฉะนั้นวิธีการโชว์ก็จะมีการควงดาบ ควงหมุน ควงเปลี่ยนมืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับการควงอาวุธโชว์ทั่วไปนะคะ ฉะนั้นวันนี้วานก็เลยจะมาสอนเทคนิคการควงง่ายๆ โดยการสลับกิฟดาบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูท่ากันนะคะ เอาละค่ะ การสลับกริปดาบคาตานะนะคะ ช่างแสนง่ายนะคะ จากที่เราถือคาตานะอยู่ในมืออย่างนี้นะคะ เราก็แค่เอามือเรามาวางลักษณะนี้ตรงข้อมือนะคะ ให้ตัวข้างๆดาบเนี่ย แปะกับข้อมือเรานะคะ อย่าเอาคมดาบเข้านะคะ จากนั้นนะคะผลักมือข้างนี้ขึ้นนะคะ ปล่อยดาบหมุนอ้อมมือแล้วจับนะคะ ปึ๊บแล้วจับคว่ำนะคะ อย่างนี้นะคะ อ้อมแล้วจับนะคะ จากนั้นเราก็สามารถทำท่าต่อได้นะคะ ทีนี้คอมโบของมันนะคะ ง่ายๆนะคะ ก็คือเราอาจจะมีการควงดาบขึ้นฟัน ท่าแรกที่วันสอนไปเห็นไหมคะ1 2 1 2เสร็จปุ๊บเราเอามือมาดาบจากที่เราฟันลงปุ๊บนะคะ เอามาแปะมือเราม้วนขึ้นจับนะคะ จากนั้นใช้อีกมือหนึ่งจับช่วยนะคะ อาจจะหมุนตัว แล้วฟันเฉียงลงลักษณะนี้ นะคะ เป็นการจับคว่ำกลิปแล้วฟันลงนะสังเกตเวลามันจับอย่างนี้นะคะ แล้วก็ฟันลง ดูใหม่นะคะ ฟัน1 2มือเข้าหมุนจับสลับกลิปแล้วฟันลงนะคะ อีกท่าหนึ่งนะคะก็คือเราฟันเฉียงนะคะ ฟันเฉียง1 2กับกิฟดาบนะคะ แล้วก็ ฟัน1ดันมือออกนะคะ จากนั้นสอดมือเข้าเอาคาตานะอ้อมหัวนะคะ หมุน นะคะหมุนอย่างนี้ แล้วก็ค่อยหมุนตัวมาฟัน อันนี้ได้หมดนะคะ แล้วแต่ว่าใครอยากจะทำท่าไหนนะคะ วันนี้มีให้2ท่า ดูใหม่นะ 1 2 หมุน ฟัน แล้วก็เอามือดันไว้นะคะ จากนั้นอ้อมคาตานะ อันนี้เป็นสันดาบนะคะ อ้อมหัวเรานะคะ แล้วอาจจะปั่น ปั่นอย่างนี้ได้ แล้วก็หมุน แล้วฟัน นะคะ ได้หมด ก็แล้วแต่ใครจะไปประยุกต์ใช้นะคะ ก็เป็นท่าดาบคาตานะง่ายๆในวันนี้ค่ะ แค่สลับกริปดาบค่ะ ค่ะท่าดาบคาตานะในวันนี้ก็มีอยู่เท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถามวันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของ wanwan ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะ กด subscribe ไว้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปในคราวหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ